ចង់ អូយ ចង់គូស
จองกูซอ
បាទ
បាទ
គូក៏ទៅគូសទេទេ
กูซอ โอ้ กู มีแต่วัวสีขาว
หน่อย
กูซอ จองไว้
จองก็ 7
จองก็ 7
គូก็ 9
กูก็ 9
ថ្ងៃក្រោយទៀតស្នេហ៍អុយលេខ
ប្រាប់เลยบ่ปู่
បាទ គេប្រាប់លេខเลย
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิว เพจขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้เรามาเดินทางมาหาปู่สุรัตน์นะครับ ปู่ฤาษีสุรัตน์นะครับ คุณผู้ชม วันนี้ทราบข่าวว่าปู่ฤาษีสุรัตน์ฝันได้เลข 3 ตัวงวดนี้นะครับ ตรงๆ เลยนะครับ ฝันได้เลข 3 ตัว เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ว่า 3 ตัวตรงๆ ของปู่สุรัตน์จะเป็นตัวไหน เดี๋ยวปู่จะเขียนให้นะครับ คุณผู้ชม เตรียมสมุดเตรียมปากกาไว้แล้ว เดี๋ยวปู่จะเขียนให้นะครับ แล้ววันนี้เรามีผลไม้นะครับ ที่จะมาไหว้ปู่นะ กระท่อมปู่เพื่อเปิดโชคเปิดลาภให้ FC นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ เลขยังไม่ตรงนะครับ เราก็ต้องตามไปทุกงวดนะครับ ก่อนปีใหม่ไม่แน่อาจจะเปิดให้นะครับ ครับ ตัวเลขกับปู่ฤาษีสุรัตน์นะครับ คุณผู้ชมครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ปู่ฤาษีสุรัตน์ฝันดีแล้วนะครับ ฝันว่าได้เลข 3 ตัวด้วยนะครับ จะดูว่าตัวไหนบ้างนะครับ
ពីโต 79
วันละได้สองตัว สามตัว สวัสดีครับปู่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
จ้า
ปู่นอนฝันว่ายังไงครับ งวดนี้นอนฝันว่ายังไงครับ ปู่ฝันเดซอบนะปู่
ណែងថាគេអុយលេខនេះឯង
นอนฝัน
ថ្ងៃមុនថាចង់ អូយ ចង់គូស
จองกูซอ
បាទ បាទ គូក៏ទៅគូសទេទេ
กูซอ โอ้ กู มีแต่วัวสีขาว
หน่อย
กูซอ จองไว้
ចองก็ 7
จองก็ 7
គូก็ 9
กูก็ 9
ថ្ងៃក្រោយទៀតស្នេហ៍អុយលេខ
ប្រាប់เลยบ่ปู่
បាទ គេប្រាប់លេខเลยស្នេហ៍
อาราប្រាប់ปู่
ฮะ
ใครบอก
ចាស់ได้ตาเนี่ย
ตาไอ้ ឈ្មោះตาไอ้บ่ ตาไอ้ ตากระได មកប្រាប់เลยบ่
បាទ
គេប្រាប់ថាយ៉ាងណាពូ
បាទ គេប្រាប់លេខเลยស្នេហ៍
ប្រាប់ថាយ៉ាងណាថា
នេះលេខនេះ
อ๋อ គេនិយាយบ่ និយាយប្រាប់เลย
នេះប្រាប់លេខថា 499 ណា
โอ้ บอกเป็นตัวเลย
បាទ
บอกเป็นตัวเลขเลย
បាទ ថ្ងៃមុនឃើញចង់ទីគូស ក៏ទីនោះចង់គូស អូ
ฝันรอบแรก ฝันว่า
សក៏ 4 គូក៏ 9 ហើយ
อ๋อ จ้ะ
ចង់ក៏ 7
วัวสีขาว รอบแรกนะ พอวันต่อมาก็บอกเป็นตัวเลขเลย ตายายนี่แหละ ตากระไดแม่วาสนา
ตาเป็นคนบอกปู่
បាទ
ตาเป็น
ឃើញទីគឺចង់គូថ្ងៃមុន
เคยจอง
ថ្ងៃក្រោយមកហ្នឹងអុយលេខเลย
អុយលេខเลย
បាទ
โอ้
หมดนี่
โอ้ยเลขงวดนี้น่าจะ
នឹងบอกឲ្យบ่
เบอร์เอง
ในบ่บอกเราให้ ปีโตใบโตก็แล้วแต่ ติงโมยังก็มันใช่ไหมก็ได้กันห้ากันไป โจลปะนะใช่ไหม
ค่ะ
บาทแต่
ขันห้าขันแปด
โจล
แล้วกันลูสลาเนาะปู่อ๋อ
เจ้า ถึงมองจะเดือนกันห้ากันแปดก็ตัวถวายใช่
ตีเพลเชอร์อ๋อครับ
คือโหภาษารู้ก็ โจลโอ้ยเล็กปะนะ
บอกเป็นตัวนี้เลยบอกค่ะปู่
ปู่โชว์ตัวเล็กเลยก็ได้ปู่จับเอาแต่ เป็นตัวนี้เลยปู่
มาบอกเป็นตัวเลย พูดบอกเป็นตัวเลยว่าอย่างนั้นนะคะ
499
499ก็9กับ 6ก็ตัวเดียวกันเลยเนาะ
49 โอ้96ก็ได้นะครับ499 79นี่เป็น ผูกวัวจองกู้จองเจ็ด กู้เก้าอ๋อ แต่กูจะซีซอนะ FC แปลเอาแล้วนะคนคอมเมนต์แปลได้อยู่
จับคู่เอา เป็นแนวนอนแนวตั้งก็ได้ 479 ก็ได้
ไว้ปัญหาก็ กูก็กูสอสอก็สี่
จ้ะ
จ้ะ
กูก็เก้าจองก็เจ็ด
จองก็เจ็ด
ค่ะ นะก็จับมาก็ได้จับไขว้กันก็ได้ 479
ว่า แม่งหมออ้อยเล็กสนะ499
ค่ะ อันนี้เสียงบอกเลยใช่ไหมคะปู่
ปีโตก็ มันปีโตก็79 เต้าเลย
จ้ะ
ก็นะบอกอ้อยอ้อยบอก
จ้ะ
ฝัน
จ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาบุญกัมเมนะ ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้า อุทิศไปนี้ขอให้ไปคำโชอุดหนุนบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์มิตรรักสนิทเพื่อรักสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพระเล พระนางธรณีพระแม่น้ำคงคาพระมัจจุราชเบื้องบนจนถึงที่สุด พรหมาจนถึงมนุษย์โลกโดยครอบสุดจักรวาล อนันตจักรวาล ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้จงเป็นปณิสัยเป็นปัจจัยเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ในปัจจุบันกาลนี้เทอญ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ ปู่หันให้หน่อย หัน ปู่หันโชว์นิดหนึ่งรอบอีก จานี่เด้อ FC นะครับ ปู่เป่าอะไรแล้วนะครับ ปู่เป่าคาถาให้แล้ว แล้วก็สวดอุทิศให้แล้วนะครับ กับตัวเลขตัวนี้อยู่แน่นอน กับความฝันตามาบอกเลขนะครับ ขนลุกเลยนะครับ ตาบอกเลข วันแรกเห็นกับผูกวัวสีขาว พอมาวันที่ 2 ตามาบอกเลขให้ 3 ตัวเลย 449 นะครับ ซื้อเอาเด้อนะครับ นะครับ กับตัวนี้นะครับ
คือ
ตาเงี้ยตา อันนี้นี่
ผมก็เป็นนะ
ผมปู่นะครับ นี่
ต้องมัดไว้เลยเนาะ
มัดไว้เลยปู่นี่
มันยาวยาวยาวมากเลยเนาะ ต้องมัดไว้นะคะ FC บอก
ผมยาวมาก ปู่สมจับ ปู่จับ จับบ้านปู่ จับได้แล้ว สาธุ โอ้ หนักเลยเนี่ย หนักครึ่งกิโลนะนี่
นี่เหรอ
ครับ ผมปู่ ผมก็เต็น โอ้ ขนลุกเลย คาถาพรมปู่ให้อยู่เลยอันนั้นนะ โอ้ อยู่แน่นอนครับผมนะครับ ปู่อันศักดิ์สิทธิ์เด้อนะครับ ลูกหลานขอโชคลาภกับ 3 ตัว 2 ตัวนี้ สาธุ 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 ลูกหลานไม่ได้ลบหลู่เด้อ ลูกหลานขอพร สาธุ สาธุ
ปู่เบิกโชคเบิก
เบิกจึงวันที่ 1 ไงเอ่ย
วันที่ 2 จ้ะปู่
วันที่ 2 ปู่
ฮะ
วันที่ 2
วันที่ 2 ไงเอ่ย
เอ้ย ไงเอ้ยบ่นี่ ไง วันที่ 2
จำมันบาน
ไงเอ่ย วันที่ 2
อ่านในเน็ต
ไงจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์
จันทร์เจี้ย
โอ้ย เราเฮ้ยเจ้า
เราให้ปู่ ปู่ว่าวันจันทร์ถูกแน่นอนเลย
เราจงว่าเฮ้ย ว่าไงจันทร์
เราให้คือถูกแล้ว
ก่อนเมื่อกี้ว่าวันจันทร์ ถ้าวันจันทร์กับวันพฤหัส
ไงจันทร์ ก็ถ้าไงขมาดเกิดพ่อง
อ๋อ
โอ้ ปู่เกิดวันจันทร์
เกิดไงจันทร์ขมาด
เกิดไงจันทร์
วันจันทร์ อ๋อ ปู่อายุเท่าไหร่นะคะปู่
89
89
ปู่ 89 ก็
อายุ 89 ปี เกิดวันจันทร์
เกิดวันจันทร์ เดือน 4
เดือน 4
ปีละกา
ค่ะ
ปี พ.ศ. 2478
ค่ะ
พอดี 79
จ้ะ
ระเงียปู่นี่เด็ก ระเงียนี่มันเกิดผ้าห่มหรือระเงียนี่ ระเงียเด็ก หนาวไหม
ปู่ หนาวไหมคะ
ระเงีย
หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ
ระเงียไหม ระเงียนะ
หนาว
ระเงียน่ะ
ระเงียยบ อ๋อ ปู่คุณลูกสวยเขมร
ลูกสวย ลูกอะแกงยายกล้วย
คลั่งก็ไอ้ตรอบติปู่
อย่างเงี้ย ก็เอากันหนาวพอยพอ
อ๋อ นี่เด้อที่นอนปู่นะครับง่ายๆเลย
ที่เอาอย่างเจ๊มาเยอะเถอะ
แล้วเงี้ยน้องพลือพนม
จ้ะ
เด็กบ้านน้อย
อยู่
ปู่บอกว่าหนาวเนาะ
เอากันหนาวพองพลอยหุ้มเต้
หนาวอยู่บนเขา ถ้าใครโชคดีก็จะ หาผ้าห่มให้ปู่สัก ผืนนะครับผ้านวมนะครับหนาว ดูที่นอนท่านก็ยังง่ายๆนี่แหละ ทุกคนเห็นไหมครับ รู้สึกว่าผ้านี่เก่าหมดแล้วเสื้อก็ ขาดหมดเหมือนกันทั้งกางเกงทั้งเสื้อเลยนี่ <laughs> อันนี้น่าจะดีสุดแล้วเนาะ ปู่นะอ่ะโชคลาภ FC นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตให้เฮงๆปังๆรวยๆกับตัวเลขปู่สุรัตน์
นี่ครับแม่គេទៅនងកូន
สาธุ
គេគិតយ៉ាងណាមក
ผมมาอยู่แล้วฟันเห็นเลขเลย ยับกันหาคันแก
ចេះមកប៉ុន្តែឃើញគេអុយលេខថាគិត
อืม ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ครับเป็นแนวทางอ่ะโอเคครับ
เป็นแนวทางของปู่นะคะปู่สุรัตน์นะคะท่านผู้ชม
ลำลากันไปกับปู่สุรัตน์ ฝันได้3ตัวนะครับ3ตัว2ตัวมีแค่นี้นะครับเลขไม่เยอะนะตามให้ทุกงวดนะครับทุกคน ขอเฮงปังๆปีใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ถ่ายหมดเลย พูดดังๆสัมภาษณ์